สวัสดีครับวันนี้ก็สายๆครับประมาณ8 โมงกว่าแดดเริ่มร้อนแล้วต้นไม้เริ่มเหี่ยวแต่เราก็ต้องฉีดนะฮะเพราะเรามาแล้วนะฮะก็แปลงหลังบ้านครับเดี๋ยวเราจะมา ฉีดพวกยาบำรุงนะครับฮอร์โมนนะฮะ วันนี้ครับเดี๋ยวมาดูนะฮะเดี๋ยวดูแปลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใช้ ตัวไหนบ้างนะครับ นี่นะฮะ เข้ามาใกล้ครับมาดูกันครับนี่ฮะ ก็อันนี้ก็เป็น ผงฮิวมิกนะครับมาดูนะฮะนี่ฮิวมิกครับ ตัวนี้เป็นสารโพแทสเซียมนะครับฮิวมิกนะครับพวกเกี่ยวกับพวกอะไรนะ โปรทีก็ใช้กันนะฮะ ตัวที่สองครับนี่เป็นสูตรลุงเสริมเลยเขาให้มาบอกว่าให้ฉีดเลยนะครับตะแปะตะแปะนะครับ ตะแปะขายขวดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะตะแปะนะฮะ ผมก็ไปซื้อมาแล้วนะครับวันนี้มาดูใกล้ๆนะฮะ นี่ครับ นี่นะแปะนะครับ ส่วนประกอบของมันก็เป็นธาตุรองนะครับตะแปะนะครับก็เป็น แมกนีเซียมแคลเซียมนะครับแล้วก็ แมงกานีสนะครับแล้วก็สังกะสีนะครับส่วนประกอบของตะแปะนะครับ นะฮะ แล้วก็ตัวที่สามนะครับของผมจะใช้เป็นไอ้นี่ครับ โบรอนนะครับพวกส่วนผสมพวกเร่งรากนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ น้ำหมักนะครับ ตัวนี้นี่ครบเครื่องครับเรื่องปิ้งย่างนะฮะเป็นทั้งฮอร์โมนทั้ง ยูเรียน้ำแล้วก็ อะไรอะ มีฟอสฟอรัสด้วยนะครับเพราะว่าได้จากใบยอลูกยอนะฮะ ส่วนโพแทสเซียมได้จากนี้ครับ ฮิวมิกนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่นะครับอีกตัวนึงก็เป็น สารจับใบนะครับ ขวดละประมาณ200ครับอะไรก็ได้ฮะ เดี๋ยวเราจะผสมมันเลยนะครับ นะอันนี้น้ำ200 ลิตรนะครับฉีดประมาณสัก50 ไร่นะฮะของผมนะฮะ ก็อันนี้ประมาณลิตรนึง ก็ใส่สักครึ่งขวดนะครับมันแรงนะฮะตัวนี้ มันเป็นฮอร์โมนด้วยนะฮะถ้าใส่มากก็ เสี่ยงนะครับที่ใบเราจะไหม้นะครับ ส่วนฮิวมิกนะครับคนอื่นใส่ช้อนชาครับผมไม่ต้องตวงครับใส่เลยใส่มากก็เหมือนกันครับถอดลงฮะ ตัวนี้เราใส่นิดหน่อยครับเพื่อกระตุ้นนะครับกำลังจะโตนะฮะ ครับ ต่อไปเป็น ตะแปะนะครับตะแปะ นี่เคล็ดลับเลยครับลุงเสริมบอกมานะฮะว่า ให้ฉีดตะแปะนะฮะของลุงไม่ต้องใส่ปุ๋ยครับ ใส่ตะแปะอย่างเดียวเลย แต่ถ้าผมทำผมมีตังค์ผมก็จะใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่าผมก็อยากให้มันงามๆเยอะๆอะเดี๋ยวล้างมือหน่อยฮะ เดี๋ยวคนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยาจับกันนะครับ วันนี้ก็มาสายหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไปฉีดอ้อยมานะฮะ พอยาเริ่มเข้ากันแล้วก็ใส่นะฮะ นี่ครับมาดูใกล้ๆนะครับตะแปะนะฮะ นี่ครับแปะใครสนใจก็ หาซื้อได้นะครับ หรือใครจะฝากผมไปซื้อก็ได้นะฮะ นี่นะครับ ขวดหนึ่งได้มา15 ไร่นะฮะ แต่ผมจะฉีดมันประมาณสัก50 ไร่เป็นอย่างน้อยนะฮะ เพราะว่า งบประมาณผมน้อยนะครับ ผมก็ เขาบอกว่าขวดหนึ่งผสมได้น้ำได้ประมาณ3 ถังฮะ3 ถัง200 ลิตรนะครับ คนขายบอก แกะไม่ออกนะ คนขายบอกได้ประมาณ3 ถัง200 ลิตร แต่ผมเองจะ ฉีดแค่2 ถังนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นธาตุรองนะฮะก็นะครับน้ำก็จะสี เขียวๆอย่างนี้นะฮะนี่เห็นไหมเข้มข้นมากเลย เดี๋ยวผมจะใส่ไปครึ่งขวดนะครับ เพราะว่า เราใช้โดรนฉีดนะครับ มันประหยัดน้ำนะครับ ครึ่งขวด เป็นธาตุรองธาตุเสริมนะครับ นะฮะเราเก็บไว้ฉีดได้อีกเห็นไหมฮะบางคนบอกถ้าใช้เครื่องฉีดก็ได้15 ไร่ฮะใช้โดรนฉีดผมฉีดได้เป็น100 ไร่นะฮะ นะครับแล้วก็เก็บไว้ฉีดรอบหน้าได้อีกนะครับ ตัวนี้เป็น น้ำยาเร่งรากครับเป็นโบลอนนะฮะ ก็ซื้อมาถูกๆครับ2 กระติก8 ลิตรนะครับ400 กว่าบาทสั่งลาซาด้าฮะใส่ไปเลยกันครับเราเร่งครับเร่งรากครับ ก็ไม่ต้องใส่หมดนะครับ วันนี้ก็ไม่มีสารเคมีอะไรนะครับมีแค่ ฮอร์โมนนะครับธาตุหลักธาตุรองครับครบเครื่องครับ เห็นไหมครับมีทั้งสารอินทรีย์และเคมีนะฮะรวมๆกันอยู่